สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แนวทางสามหน่อยครับ สวัสดีทุกท่าน P' WUT story นะครับ วันนี้ลงแนวทางสามหน่อยครับ วันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วิ่งรูดสามนะครับ สอง สาม เจ็ด ห้า หก สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะ เน้นสองตัว สาม สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด แล้วก็ สาม สาม นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดนะครับ วันนี้จะลง ลาวร่วมมิตร ทั้งวันครับ ลาวสตาร์ลาวสามัคคีลาว ทั้งวันนะ ลาว วี ไอ พี ครับ แนวทางสามหน่อยห้าหน่อย สามหน่อย วิ่งรูดสาม สอง สาม เจ็ด ห้า หก สี่ หก สาม สี่ ห้า ศูนย์ ตัดสองตัวสาม สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม สาม ครับปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ วันนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังครับ ตามต่อแนวทาง แนวทาง ลาวร่วมมิตรวิ่งรูดห้าครับ สี่ห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เจ็ดสามสอง เน้นห้าเก้า ห้าศูนย์ สามหนึ่งห้า งวดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story นะครับ แนวทางลาวร่วมมิตรมีลาวสามัคคีลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี แนวทางลาวร่วมมิตรงวดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิ่งรูดห้าครับ วิ่งรูดห้า วิ่งห้ารูดห้าครับ สี่ห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามสอง ห้าศูนย์ ห้าสี่ สี่ศูนย์ เน้นห้าเก้า ห้าศูนย์ สามหนึ่งห้าห้าครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ มีหนาวมีร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยว ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พรุ่งนี้จะลง ชุดรัฐบาล โค้งสุดท้ายงบน้อยครับ กดติดตามรอด้วยนะครับ สามนอยครับ แนวทางสามนอยวิ่งรูดสามก็วิ่งสามรูดสามนะครับ สองสามเจ็ดห้าหกสามสี่ห้าศูนย์ สามสองสามเจ็ดสองเจ็ดสามหนึ่ง เน้นสามสองแล้วก็สามเจ็ดสองเจ็ดสามสามนะครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ